ช่วยไปบอกเธอที
อ้าวครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ที่จะทำให้รู้ว่าคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเรานะครับใกล้ตัวยังไงครับในคลิปนี้นะครับผมทำงานตอนนี้กำลังเตรียมน้ำนะครับใส่ในสระน้ำรูปทรงลูกบาศก์นะครับไม่ลูกบาศก์หรือลูกอะไรนะลูกปริซึมนะครับปริซึมที่จะทำให้น้ำเนี่ยต้องใช้น้ำเท่าไหร่แล้วกันนี่ไงเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์เดี๋ยวว่าเราต้องคำนวณว่าต้องใช้ปริมาตรน้ำเท่าไหร่ นะครับเพราะถ้าอยากรู้ไปดูกันในคลิปครับแต่ตอนนี้ผมต้องเติมน้ำให้ลูกกันก่อนมันจะเล่นแล้วครับ <laughs> โอเคครับ ครับเราก็มาดูในลักษณะของโจทย์นะครับของการเติมน้ำลงในสระรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันเขาบอกว่านายอินต้องการเติมน้ำในสระรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้าง หกสิบเซนติเมตรยาว หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรและสูง หนึ่งร้อยเซนติเมตรให้มีน้ำต่ำกว่าขอบสระนะครับสิบเซนติเมตรก็อ่าสิบเซนติเมตรจะต้องใช้น้ำเท่าใด เพราะฉะนั้นนะครับดูลักษณะของสระก่อนนะครับสระรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่กว้างหกสิบยาวหนึ่งร้อยห้าสิบและสูงเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรแต่เราเติมน้ำนะครับต่ำกว่าขอบสระสิบก็จะเหลือน้ำนะครับให้น้ำสูงขึ้นมาเก้าสิบเซนติเมตรปริมาตรของน้ำก็จะหาจากสูตรกว้างคูณยาวคูณสูง คุณแทนค่าไปเลยครับกว้างยาวสูงหกสิบคูณหนึ่งร้อยคูณเก้าสิบ คูณเลขแล้วได้นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ถ้าโจทย์ต้องการถามเป็นอะไรคุณเปลี่ยนหน่วยเป็นลิตรคุณก็หาร หนึ่งพัน ซะจะได้เป็นแปดร้อยสิบลิตรก็จะเป็นคำตอบนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคณิตศาสตร์ใกล้ตัวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปหน้าเป็นอะไรรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ